สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะกองทัพภาคที่สองนำคณะเสธ.ทหารกองทัพฟิลิปปินส์ลงพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษรับทราบสถานการณ์จริงบนภูมะเขือค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ พลเอกโรมิโอ เอส โบรนัล จูเนียร์ เสนาธิการทหารกองทัพฟิลิปปินส์พร้อมคณะ เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกลงจอดณสนามจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว โรงเรียนภูมิสลอนวิทยา ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อปฏิบัติภารกิจ ตรวจเยี่ยมและรับทราบสถานการณ์ความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาจากพื้นที่จริง ในการนี้พลตรีสมภพภารเวช ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่สองให้การต้อนรับ ก่อนนำคณะลงพื้นที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปข้อเท็จจริง ด้านสถานการณ์ภาคสนาม และผลกระทบจากเหตุปะทะตลอดแนวชายแดน คณะได้ตรวจพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านภูมิประเทศ รวมถึงพื้นที่ชุมชนในตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ ที่ได้รับผลกระทบจากการที่ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง มีการสูญเสียทรัพย์สินและที่อยู่อาศัย ตลอดจนมีผู้เสียชีวิต สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบด้านมนุษยธรรม จากการใช้กำลังทางทหารต่อเป้าหมายพลเรือนอย่างชัดเจน นอกจากนี้คณะเสนาธิการทหารกองทัพฟิลิปปินส์ยังได้พิจารณาภูมิประเทศตลอดแนวชายแดน เพื่อรับทราบมิติทางยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะข้อเท็จจริงที่ฝ่ายกัมพูชาถูกตั้งข้อสงสัยว่าใช้พื้นที่ปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลก เป็นที่ตั้งกำลังทหาร จุดสะสมอาวุธ และฐานยิงโจมตีเข้ามายังฝั่งไทยพร้อมตรวจดูวัตถุพยานที่ตรวจเก็บกู้ได้หลังสถานการณ์คลี่คลายอาทิ ซากกับระเบิดชนิดต่างๆ โดรนพลีชีพ เอฟ พี วี และหัวรบวัตถุระเบิด การลงพื้นที่ครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินการทูตทหารเชิงรุกที่มีนัยสำคัญต่อการสร้างความเข้าใจในระดับกองทัพมิตรประเทศ ภายใต้กรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงของอาเซียน เพื่อสะท้อนสถานการณ์จริงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน และเสถียรภาพด้านความมั่นคงของภูมิภาคอย่างต่อเนื่องค่ะ